รถที่แล่นอยู่บนถนน จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมัน ถ้าหากไม่เติมน้ำมัน รถก็แล่นต่อไม่ได้ หากน้ำมันหมดลง ซิสเตอร์อยากจะเปรียบน้ำมัน เหมือนกับความฝัน และแรงบันดาลใจ คนคนหนึ่งถ้าไม่มีความฝัน ไม่มีแรงบันดาลใจ ก้าวต่อยาก ชีวิตของนักเรียนชั้นม หก ตอนนี้ เรายังต้องเดินหน้าต่อด้วยความฝันในชีวิต และด้วยแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมีที่มามากมาย ไม่ว่าจากครอบครัว จากบุคคลที่เรารัก บุคคลที่เรารู้จัก หรือสิ่งแวดล้อมในชีวิต สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกหนูได้ หากชีวิตของเราไม่มีความฝัน ไม่มีแรงพลัง หรือแรงบันดาลใจ ชีวิตของเรามันเหมือนเดินไปแล้ว มันไม่มีเป้าหมาย อยากให้พวกเราก้าวไปพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ผลักดันพวกเราทุกคนให้ก้าวหน้าต่อสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ซิสเตอร์หวังว่า ประสบการณ์ในครอบครัวพระหฤทัยกับซิสเตอร์ กับคุณครู กับเพื่อนๆ กับพี่ๆ กับน้องๆ ในครอบครัวพระหฤทัย คงจะมีประสบการณ์ที่ดีให้พวกเราได้จดจำ และนำไปเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของพวกเราต่อๆไป